สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาดู ปั๊มลม Milwaukee นะครับ ตัวนี้ใช้แบต สิบสอง โวลต์ เป็นแบบไร้สายนะครับ ซึ่ง ดูรอบๆตัวก่อน ตัวนี้ น้ำหนักก็ค่อนข้างโอเค ข้างหลังมีสายให้นะครับ ยาวประมาณ น่าจะสักประมาณ ห้าถึงหกสิบ เซนเนี่ยนะครับ ข้างหลังมีอะแดปเตอร์ให้นะครับ อะแดปเตอร์แรก รู้สึกจะเป็นเอาไว้เป่าพวกบอลลูนหรือว่าสระว่ายน้ำเด็กนะครับ อะแดปเตอร์ที่สอง อ๋อ Fiesta Valve สำหรับ เติมจักรยานนะครับ จักรยาน จักรยานเสือหมอบหรือว่าเสือภูเขานะครับ หลังๆนี่เป็นแบบ Fiesta Valve มีที่เก็บให้ด้วย แบบที่สาม อ๋อ อันนี้เอาไว้เติมลูกบอลนะครับ พวกลูกบอลลูกบาส โอเค ลูกวอลเล่ ต่อไปเดี๋ยวเราลอง มาเติม ตัวนี้ผมวันนี้ผมจะใช้แบต อ่า สิบสอง โวลต์นะครับ ขนาด สอง แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเติม เริ่มจากบิ๊กไบค์ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวมาลองดูกันครับผม โอเคครับ โอเค ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้หัวแบบมาตรฐานเลย standard เสียบเข้าไป โอเค พอเปิดสวิตช์ จอเป็น แอล อี ดี วิธีปรับปรับค่าแรงดันนะครับ คือตอนนี้ แรงดันของของยางของรถคันนี้นะครับ จะอยู่ที่ สิบเอ็ด PSI เหมือนว่าเราสามารถเช็คไปในตัวได้ด้วย วิธีปรับก็กดตรงนี้ค้างไว้ สาม วิ มันจะให้เลือก แรงดันเป็นบาร์ PSI หรือ เค พี เอ นะครับ แต่ตอนนี้ผมเลือกเป็น PSI โอเค ครับ ตอนนี้ สิบเอ็ด เดี๋ยวผมลองเติมนะครับ คือตัวนี้สามารถเซตแรงดันได้ว่าจะเอา จะให้ ปั๊มลมหยุดทำงานที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมลองเซตไว้ ถ้ากดค้างจะขึ้นไปทีละห้านะครับ ตอนนี้ผมเซตไว้ที่สัก สามสิบนะครับ โอเค ลองเติมดูครับ โอเค สามสิบ มันจะอยู่ที่สามสิบพอดีนะครับ ง่ายมากเลยครับ คือเราแค่ปล่อยทิ้งไว้ ตอนนี้ผมก็จะ เอาออกมา โอเคครับผม อ่าครับ ครับ มาต่อกัน คราวนี้จะ เติมลมให้จักรยานเสือหมอบ ซึ่งมีแรงดันสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการปล่อย ตัว ลม เสือหมอบกัน รอ โอเคครับ อ่ะ คราวนี้เราจะใช้ไอตัว อะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้นะครับ Presta Valve ตัวนี้นะครับ หมุนเข้าไปก่อน โอเค ก็หมุนเข้า นะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าให้มันเป็น maximum นะครับ ผมจะใช้เติมจนถึง maximum ให้ตัวนี้ maximum ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ PSI ผมจะเติมให้เป็น maximum เลยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้คือเติมเข้าไปจนสุดแล้วนะครับ โอเคครับผม